แต่สิ่งหนึ่งเราก็ได้คือตอนนี้ก็ดีใจว่าได้แม่พันธุ์ชุดนี้สุดยอดนะและพ่อพันธุ์ก็สุดยอดมั่นใจว่าลูกผสมเราสามารถทำได้เกิน6ตันต่อไร่นะครับน้ำมันเกิน 30% ในห้องแลบนะเรามีความตั้งเป้าว่าไปเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาแม่พันธุ์ที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นอีก ครับผม ชื่ออเนกครับนามกุลลิ่มศรีวิไลนะตอนนี้ถ้าถามตอนนี้ก็อายุ 76 ปีแล้ว จบจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ ในปี 2515 มาทำสวนปาล์มเป็นลูกจ้างเขาที่เข้ามาทำเลยก็ปี 2517 ผมจบพืชไร่จบคณะเกษตรสาขาพืชไร่นะครับสมัยเรียนก็ได้ เรียนอยู่บางวิชาของปาล์มน้ำมันเป็นหลัก ก็รู้สึกว่าสนใจมันเป็นพืชอุตสาหกรรมที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะ งานเป็นลูกจ้างนะครับเป็นผู้จัดการสวน มาทำงานก็เริ่มเห็นสภาพดินนี่สมบูรณ์มากสภาพป่าสมบูรณ์นะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพียงแต่เรื่องของพันธุ์ ต้อง ซื้อกันด้วยแบบใช้เส้นสายกันภายในด้วยพันธุ์ลูกผสมดีๆพันธุ์ปลอมเป็นพันธุ์ที่ไม่มีมาตรฐานก็เริ่มส่งเข้ามาตอนนั้นพื้นที่ประเทศไทยก็เสียหายไปเยอะ ได้ผลผลิตกันได้ไม่เต็มที่นะครับเริ่มมีความสนใจทำเพราะผมทำสวนละเราก็ได้พันธุ์ของเราในบริษัทนี้ก็เริ่มได้พันธุ์ดีมาแต่สงสารเห็นใจ กลุ่มเกษตรกรที่จะปลูกรายย่อยที่จะปลูกปาล์มตามได้พันธุ์ไม่ดีละก็เป็นจุดประกายว่าทางภาครัฐเนี่ย จำเป็นต้องมีการปรับปรุงหาต้นเชื้อพันธุ์มาปรับปรุงพันธุ์รัฐบาลเนี่ยภาครัฐโดยศูนย์วิจัยสุราษฎร์นะครับโดยกระทรวงเกษตรกรมวิชาการเกษตรก็ซื้อเชื้อพันธุ์จาก คอสตาริกาแม่พันธุ์นี่เป็นแม่พันธุ์ชนิดเดียวนะครับและพ่อพันธุ์ก็เป็น 2-3 ชนิดพร้อมลูกผสม ไม่ให้พ่อพันธุ์มาตรงๆให้ลูกผสมมา เคยเข้าไปในมาเลปี 21 ไปเอา ก็รวมตัวกันไปเจ้านายก็ไปเอาเชื้อพันธุ์มา เป็นพันธุ์สายพันธุ์แท้ก็ซื้อแบบผ่านเส้นสายนะคนจีนด้วยกันก็เขาเอาพันธุ์ดีเข้ามาให้ ก็มาปลูกแล้วบดก็อายุ8 ปีกว่าจะได้เริ่มผสมก็ผสมเอาพ่อพันธุ์จากมาเลเข้ามา เป็นพ่อพันธุ์รุ่นแรกนะ ซึ่งก็ได้ผลผลิตเกือบ4 ตันนะก็ยังไม่ได้เป้าหมาย ก็ถือว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันไม่ใช่พันธุ์ตัวเองนะตอนนั้นมาเลเขามีพันธุ์ลูกผสมที่ขยายพันธุ์ด้วยเนื้อเยื่อแล้วเอามาปลูกเมืองไทย ในปี 35พระอาจารย์ผมของคนมาเลนะเอามาให้ผมปลูก บังเอิญว่าเขาที่แปลงของ ที่ สวนแสงสวรรค์นะครับบริษัทแสงสวรรค์ปาล์มน้ำมันบางสวรรค์ปาล์มน้ำมันนะครับ ก็เอาเชื้อพันธุ์พวกนี้มาปลูก นะครับเชื้อพันธุ์ซึ่งผมก็ เริ่มปี 40 38 39 40 เริ่มดูผลผลิตเริ่มคัดเลือกโคลนเขาเรียกคัดเลือกโคลน คือเบอร์ที่เป็นลูกผสมนะครับแต่เขามีเป้าหมายเป็นบริษัทเขา AGK เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนะปลูกมาทั้งหมด 26 สายพันธุ์เนี่ยเราก็คัดเลือกมา 3-4 พันธุ์มาเริ่ม หาพ่อแม่พันธุ์จากไอ้ลูกผสมเหล่านี้นะครับ เริ่มปลูกเชื้อพันธุ์ต้นเชื้อพันธุ์เลย ในปี 43 ที่ผสมแล้วจากลูกผสมมาเริ่มปลูกในแปลง ก็เราก็ได้ แม่พันธุ์ที่ดีอยู่ทั้งหมดสาย A สาย B รวมแล้ว 5 ต้น แล้วก็พ่อพันธุ์3ต้น 3 สายก็เราเอาแม่ของ A กับ B มาจับผสมกันเกิดแม่ชนิดใหม่โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นเลยตอนนี้มันดกมโหฬารแล้วก็ได้ผลผลิตนะเกินเป้าหมายไปเป็น 100% จากสถิติพวกนี้มันมีกำลังใจที่จะทำนะครับก็เริ่มทดสอบแม่รุ่นที่2นะอันนี้พูดถึงปรับปรุงพันธุ์เนาะแม่รุ่นที่2ไปเรื่อยๆเริ่มทำลูกผสมขายละนะครับจากจุดนั้นเริ่มผสมขายของเป็นบริษัทโกลเด้นเทเนล่า เริ่มมาใช้วิชาชีพ ใช้ประสบการณ์ตรงนี้เราก็มีความ คิดว่ามันน่าจะทำปาล์มเพราะอ่าน เขาเรียกว่าอ่านหนังสือเยอะ จบมาไม่เคยอ่านหนังสือเยอะอย่างเงี้ยจบอ่านนะครับอ่านหนังสืองานวิจัยเขาในมาเลอินโดทั่วโลกแล้วก็มาพบว่าเขาติดปัญหาว่า จะสร้างไอ้ลูกปาล์มเนี่ย ในทลายปาล์มให้มีน้ำมันเยอะๆขึ้นจาก 26 27 ไปเกิน 30% เกินมากไปเท่าไหร่นะครับยิ่งมากไปเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วต้องมีผลผลิตต่อต้นเยอะด้วย แต่สิ่งหนึ่งเราก็ได้คือตอนนี้ก็ดีใจว่าได้แม่พันธุ์ชุดนี้สุดยอดนะและพ่อพันธุ์ก็สุดยอดตะกี้ไปเดินดูช่วงเช้าที่เข้ามาสายพอไปเดินดูพ่อพันธุ์อยู่ ได้พ่อพันธุ์ใหม่ๆเยี่ยมเลยนะอนาคต มั่นใจว่าลูกผสมเรา สามารถทำได้เกิน6ตันต่อไร่นะครับน้ำมันเกิน 30% ในห้องแลบนะ เรามีความตั้งเป้าว่าไปเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาแม่พันธุ์ที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นอีก